สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของความเบื่อครับ เฮ้ยทำไมเราต้องมาบอกว่าความเบื่อมันมีประโยชน์ด้วย ในหัวคลิปเนี่ยในชื่อคลิปในปกคลิปก็บอกว่าประโยชน์ของความเบื่อถูกไหมครับ เฮ้ยความเบื่อมันมีประโยชน์อะไรวะ คือแบบว่าเราทุกคนมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็คงจะอยากหลีกหนีความเบื่อกันถูกไหมณปัจจุบันนี้เนี่ยความเบื่อมันก็น้อยลงจากไอ้สมัยก่อนเยอะมากๆแล้วนะครับ แต่ทำไมกันทำไมวันนี้นะครับผมเราถึงมาบอกว่าความเบื่อมันมีประโยชน์ล่ะแล้วเราทุกคนควรที่จะเบื่อนะครับผมอ่ะจริงๆก็จะบอกว่าเราทุกคนควรจะเบื่อก็ไม่ได้แหละ ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเอาเองกันดีกว่านะครับผมว่าหลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว ท่านผู้ชมได้รู้ประโยชน์ของความเบื่อไปแล้วเนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมนั้นจะอยากเบื่อหรือไม่อยากเบื่อนะครับ ก็ให้ทุกคนตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันเรามาเริ่มที่การศึกษานี้กันก่อนดีกว่าครับผมการศึกษาเรื่องความเบื่อนี้นะครับ จะให้คนเนี่ยนะครับผมเข้ามานั่งในห้องเนี่ยเป็นเวลา 6-15 นาทีนะครับผมโดยให้นั่งเฉยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มหนึ่งเนี่ยวางอยู่ตรงโต๊ะนะ แล้วถ้ากดปุ่มนี้เนี่ยเราจะโดนไฟฟ้าช็อตครับ อารมณ์เหมือนแบบว่าเราดึงหมากฝรั่งช็อตอะดึงแล้วมันก็จะจืดช็อตเรานิดหนึ่งนะครับผมก็วางเอาไว้ในห้องครับ แล้วก็คอยศึกษาพฤติกรรมของผู้ที่เข้าร่วมการศึกษาในครั้งนี้ดูนะครับผมผู้ที่เข้าร่วมการศึกษาเนี่ยก็จะถูกบอกว่าให้นั่งเฉยๆแหละใช้ความคิดอะไรไปก็ได้ หรือจะกดปุ่มก็ได้นะครับผมถ้าอยากจะกดเอง แต่ไม่ได้มีใครบังคับให้ไปกดนะครับใครจะอยากช็อตตัวเองเหรอวะถูกปะครับผมแต่เรียกได้ว่านะครับผมพอผลการศึกษาออกมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ 25% ของผู้หญิงนะครับผมที่เข้าไปในห้องนี้นะครับผมช็อตตัวเองและ 67% ของผู้ชายนะครับผมเข้าไปช็อตตัวเองนะครับผมการศึกษานี้ได้บ่งบอกอะไรให้เราได้รู้นะครับผมได้บ่งบอกให้รู้ว่า1นะครับผมผู้ชายเนี่ยนะครับผมทนต่อความเบื่อไม่ไหวเนี่ยมากกว่าผู้หญิงนะครับผมแล้วก็มนุษย์เนี่ยนะครับผมบางทีเนี่ยก็เลือกที่จะยอมรับความเจ็บปวดมากกว่าการที่จะนั่งเบื่อๆเฉยๆนะครับผมแบบว่าแทนที่เราจะนั่งเบื่อๆเฉยๆเนี่ยหาอะไรทำแบบมันก็ยังดีกว่านะครับผมถูกช็อตจืดๆนิดเดียวมันก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกอันเนี้ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในหลักฐานที่โชว์แล้วว่ามนุษย์ของเราอะเกลียดความเบื่อขนาดไหนนะครับใช่เลยครับผมมีใครไม่เกลียดความเบื่อบ้างนะครับผมความเบื่อมันคืออะไรกันดีกว่านะครับทีนี้เรามาพูดถึงความเบื่อกันหลายๆคนเนี่ยจะเข้าใจว่าความเบื่อเนี่ยคือเวลาเราไม่มีอะไรทำเลยอ่ะมันเบื่อมากเลยไม่มีอะไรทำเลยโว้ยแต่ไม่ใช่นะครับผมความเบื่อเนี่ยคือการที่เราเนี่ยมีตัวเลือกนะครับผมแต่แค่ตัวเลือกนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้รู้สึกอยากจะทำมันครับพอเรานอนเฉยๆเนี่ยเราจะมีตัวเลือกให้เราลุกไปออกกำลังกายแต่เราก็แบบไม่อยากจะทำมานอนเฉยๆแต่ก็เบื่อนะครับผมคือเรียกได้ว่าไม่มีอะไรน่าสนใจให้เราทำนั่นแหละคือความเบื่อครับแล้วมนุษย์เนี่ยเอาชนะความเบื่อได้ยังไงกันจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญของความเบื่อเลยเนี่ยนะครับผมก็คือสมัยก่อนนะเราต้องรออะไรนานๆถูกไหมหรือว่าเราเองเนี่ยนะครับผมไม่มีกิจกรรมอะไรระหว่างวันทำเลยแต่ตั้งแต่ การที่โลกของเราเจริญมากขึ้นเนี่ยการเดินทางทำได้เร็วขึ้นนะครับผมช่วงเวลาเบื่อๆของเราเนี่ยก็มีน้อยลงนะครับแต่เรียกได้ว่าจุดสำคัญจริงๆเลยก็คือการมาถึงของโซเชียลมีเดียนะไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับผมหรือ Twitter เองก็ตามเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยไม่เบื่อนะครับผมเพราะระหว่างที่เราต้องใช้เวลารออะไรสักอย่างหรือไม่มีอะไรทำเนี่ยเรามักจะหยิบมือถือขึ้นมาเช็คตลอดนะครับผมนั่นแหละครับคือวิธีการเอาชนะความเบื่อของมนุษย์แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะบอกได้เลยว่าโอ้โหทุกคนเกลียดความเบื่อกันหมดแล้วทุกคนเนี่ยก็แทบจะมีเวลาเบื่อเนี่ยน้อยกว่าสมัยก่อนแบบหลายเท่าตัวเลยนะครับแต่คลิปนี้เราบอกว่าเราจะพูดถึงประโยชน์ของความเบื่อนี่นะตั้งแต่เราพูดมาเนี่ยมันยังไม่เห็นประโยชน์ของความเบื่อเลยถูกไหมนะครับท่านผู้ชมเคยสังเกตตัวเองไหมล่ะครับผมณปัจจุบันนี้เป็นยังไงสำหรับคนที่อาจจะอายุแก่หน่อยแล้วเนี่ยลองเอาตัวเองไปเทียบกับตัวเองในอดีตดูนะครับผมการมีความเบื่อช่วยอะไรบ้างครับหนึ่งเลยอย่างแรกที่เราเห็นกันง่ายที่สุดเลยนะครับผมก็คือความเบื่อเนี่ยช่วยให้เรารู้จักการรอสิ่งต่างๆเป็นนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยทุกอย่างต้องได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นนะครับผมเพียงปลายนิ้วสัมผัสทำให้การโฟกัสของมนุษย์เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าโฟกัสอยู่กับเส้นทางที่ตัวเองคิดตลอดไม่ได้ก้าวออกมานะครับผมที่จะมองภาพที่ใหญ่กว่านั้นได้ครับคือเรียกได้ว่าเวลาคนเราเบื่อเนี่ยนะครับผมความคิดของเราอ่ะมันจะแล่นไปเรื่อยยังไงเลยครับมันทำให้เราได้หยุดคิดถึงเรื่องต่างๆมันทำให้เราได้หยุดตัดสินใจเรื่องต่างๆทำให้เราได้มีความคิดใหม่ๆขึ้นมานะครับผมได้มีการศึกษาอีกอันนึงนะครับที่โชว์ให้เห็นถึงประโยชน์ของความเบื่อนั่นก็คือการศึกษานะครับผมที่จะทำให้คนเข้าร่วมเนี่ยมาทำกิจกรรมอะไรเบื่อๆนะครับผมก็จะสุ่มๆไปตั้งแต่เบื่อน้อยถึงเบื่อมากและกิจกรรมที่เรียกได้ว่าน่าจะน่าเบื่อมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คือการอ่านหนังสือรายชื่อเบอร์โทรศัพท์ครับผมณปัจจุบันนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับมันคือหนังสือที่จดเบอร์ของแต่ละคนในเมืองเอาไว้อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าสมัยก่อนเองอะมือถือเนี่ยมันเมมเบอร์ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเองณปัจจุบันนี้ให้คนมานั่งอ่านหนังสือรายชื่อเบอร์โทรศัพท์เนี่ยโอ้โหโคตรน่าเบื่อนะครับผมและกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอทำกิจกรรมน่าเบื่อเสร็จแล้วก็จะให้แก้วมาใบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ให้ทำอะไรกับแก้วก็ได้ที่ให้มันสร้างสรรค์ที่สุดนะครับผมกลายเป็นว่าคนที่ทำอะไรที่เบื่อที่สุดเนี่ยทำออกมาแสดงอะไรต่างๆออกมาเกี่ยวกับแก้วเนี่ยได้สร้างสรรค์ที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่าในระหว่างที่พวกเขาเบื่อเนี่ยความคิดของเขามันแล่นไปเรื่อยไงมันไม่มีจุดหมายมันไร้จุดหมายครับปัจจุบันนี้ทุกคนมีจุดหมายกันตลอดเวลาแต่บางทีเนี่ยเราไร้จุดหมายบ้างก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับผมต่อจากนั้นเองนะครับจากการศึกษาต่างๆทั่วโลกเลยเนี่ยก็ได้ค้นพบว่าความเบื่อนะมีประโยชน์ตอนหนึ่งเลยนะครับผมเรื่องราวของความคิดสร้างสรรค์นะครับโชว์ให้เห็นเลยว่าคนที่มีเวลาเบื่อเนี่ยนะครับผมมักจะมีความคิดนอกกรอบกับคนที่ไม่เบื่อเลยเพราะคนที่ไม่เบื่อเลยมันโฟกัสอย่างเดียวไงมันไม่เคยออกนอกกรอบเลยมันอยู่แต่ในกรอบมันอยู่แต่ในเป้าหมายว่าวันนี้กูต้องทำอะไรบ้างวันนี้กูต้องทำอย่างนั้นทำอย่างโน้นทำอย่างนี้มันไม่นอกกรอบครับผมเพราะฉะนั้นเองความเบื่อก็ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือความเบื่อเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าความเบื่อเนี่ยทำให้เรารู้จักรอเป็นนะครับผมและการที่คนเราเร่งรีบเนี่ยนะครับคือคนเราอะไรครับคนเราคิดถึงแต่ตัวเองยังไงล่ะแต่ถ้าคนเราเบื่อๆเนี่ยเขาบอกว่าจากการศึกษาทาง scientific เนี่ยนะครับผมวิทยาศาสตร์เนี่ยได้บอกว่าคนที่ เบื่อนะครับผมมักจะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากกว่าคนอื่นครับเพราะตัวเองรู้ไงว่าความเบื่อเป็นยังไงหรือบางทีเนี่ยก็มีเวลาว่างอ่ะก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เอาเวลานั้นไปช่วยคนอื่นดีกว่าได้มีคนเนี่ยนะครับผมไปสัมภาษณ์คนที่มาบริจาคเลือดเนี่ยนะครับมีหลายๆคนเลยที่บอกว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะก็คือเบื่อก็เลยมาบริจาคเลือดอย่างน้อยก็ได้ช่วยคนอื่นล่ะก็เรียกได้ว่านี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของความเบื่อก็ได้นอกจากนั้นเองความเบื่อเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนตัววัดนะครับผมเป็นเกณฑ์วัดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรารู้สึกชอบมันหรืออยากทำมันจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราทำอะไรอยู่แล้วรู้สึกเบื่อเนี่ยแปลว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันอาจจะไม่ใช่แล้วมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วถูกไหมเราไม่ได้สนุกเราไม่ได้อินกับมันแล้วหรือว่าเฮ้ยเราต้องมาทำอะไรอยู่นี่วะไปทำอย่างอื่นดีกว่าความเบื่อเนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดในตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเองเนี่ยไอสิ่งที่มันจะมาพร้อมกับการเป็นตัวชี้วัดคืออะไรครับความเบื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่อยากเจอแต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยเราให้เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้ครับเราทำอันนี้เราเบื่อเหลือเกินเนี่ยนะครับผมเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปทำในสิ่งที่เราชอบอาจจะทำให้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณเลยก็ได้นะครับก็เป็นจุดที่ดีสำหรับความเบื่ออีกจุดนึงนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมบางทีเราอาจจะไม่ต้องปล่อยให้เราเบื่อไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าทุกคนณปัจจุบันเนี้ยมักจะหยิบมือถือมาเล่นตลอดเวลานะครับผมเพื่อแก้ไขความเบื่อไงเพื่อแก้ขัดกับความเบื่อของตัวเองไปในบางทีเนี่ยหลังจากดูคลิปนี้แล้วนะครับผมในบางครั้งอาจจะไม่ต้องทุกครั้งก็ได้ตอนที่เราเนี่ยไม่มีอะไรทำเบื่อๆจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเราลองโยนโทรศัพท์ทิ้งไปแล้วก็ยอมปล่อยความเบื่อให้มันเข้ามาในชีวิตเราบ้างมันอาจจะทำให้เราได้เจอกับสิ่งที่เราไม่คาดคิดไว้ก็ได้ครับและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมที่เรามาพูดกันถึงเรื่องราวของประโยชน์ของความเบื่อนั่นเองยังไงในวันนี้นะครับผมรายการ Mystery World คงต้องขอลาทุกคนไปก่อนก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับแล้วก็หากท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้เรื่องราวไหนอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปเรื่องราวแบบโหดๆปริศนาแบบดิบๆเถื่อนๆกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้มาเรื่องราวดีๆสดใสสดใสกันละก็เปลี่ยนกันบ้างนะครับยังไงในวันนี้ลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับ